หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับไททันคันนี้ปี ศูนย์แปด จดทะเบียนปี ศูนย์เก้า มาพร้อมเครื่องเสียงเต็มลำนะครับ แล้วก็จัด fitment โหลดใส่ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับหล่อๆแบบนี้เครื่องเสียงประมาณ สามถึงสี่ หมื่นนะครับ นะฮะประมาณนี้เลย ตุบตับตุบตับดุบดับดุบดับเลยครับลำนี้นะฮะมีเล่มพร้อมโอนนะครับอ่า ครับมีเล่มพร้อมโอนนะฮะ ได้ไปแบบนี้นะฮะเสียงกระหึ่มนะฮะตุบตับตุบตับตุบตับจ้าบเลยฮะเท่เลยหล่อเลยฮะเครื่องดีคลัตช์ดีขับดีช่วงล่างดีครับ ตัวรถนี้ไม่มีชนหนักที่ความจมน้ำนะตัวรถนี่สวยเลยนะครับใช้คำว่าสวยเลย สวยจัดเลยลำนี้นะครับแล้วก็ภายในสวย จอเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ภายในสะอาดนะครับทำความสะอาดทำความสปาให้แล้วนะครับ หนึ่งสามเก้าได้เครื่องเสียงแบบนี้นะฮะ ถ้าตัดเครื่องเสียงออกประมาณสี่หมื่นรถแค่แสนรถจะเหลือแค่แสนเดียวนะครับคันนี้แต่ว่า เครื่องเสียงเอาออกไม่ได้นะต้องไปแบบไปด้วยกันแบบนี้เลยนะฮะข้างหลังนี้ก็ ยินดีกับสิ่งที่ได้มาแต่ต้องยอมรับกับสิ่งที่เสียไปคือพื้นที่นั่งด้านหลังอาจจะมีน้อยน้อยเลยนะครับบอกตรงๆแต่ว่า เหมาะสำหรับหนุ่มโสดสาวสวยนะครับจับจ้าบเลยนะฮะ จอดริมทะเลเปิดเพลงฟังกันนะครับหาเพื่อนๆนะครับปาร์ตี้เล็กๆเนาะ ครับก็ได้ไปนะครับรถเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับสวย นะครับไอ้หนักตุ้มตามไม่มีนะครับนะครับมันมีแค่ริ้วรอยเล็กๆน้อยจากการใช้งานทั่วไปของเจ้าของเดิมนะฮะ คานหน้าเดิมนู่นนี่นั่นเดิมนะฮะสวยมากแล้วนี่ฮะ ร้านผมชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับผม ถ้าคนจังหวัดเลยมาซื้อเนี่ยจะเหมาะมากเลยนะครับเก้าตองหกเลยนะครับสวยจัดๆเลย นะครับลำนี้นะฮะขับดีเลยฮะ มาถึงร้านแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวทดลองขับนะฮะห้ากิโลสิบกิโลจนพอใจแล้วค่อยทำสัญญานะครับต่างจังหวัด ดูแล้วนะครับเพื่อความสบายใจกดดูที่โปรไฟล์ผมได้นะฮะผมปักหมุดไว้แล้วนะครับในช่องมีประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าคลิปแล้วนะฮะแล้วก็มีผลงานการส่งต่างจังหวัดมาหลายคันนะครับก็จะได้มั่นใจนะฮะท่านผู้ชมจะได้มั่นใจว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงนะฮะ ร้านเราชื่อ Kaew Usedcar นะครับอยู่ตรงข้ามวัดราชสัทธารามลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ สวยอันนี้ลำนี้สวยครับมีเสน่ห์คันนี้มีเสน่ห์ครับ ซึ่งเป็นรถโครงสร้างดีด้วยนะฮะ นี่ฮะ เม็ดสปอตโรงงานเดิมนะฮะสวยนะครับ โอเคเลยโครงสร้างดี ราคาสบายกระเป๋าพร้อมแถมได้เครื่องเสียงนะฮะ จับจ้าบตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยฮะใครชอบก็นะฮะ อ่านี่ฮะโอ้โหรถเพจเดิมนะครับ คือพยายามถ่ายละเอียดให้นะครับเพจเดิมนะฮะ นี่ฮะน็อตไม่ขยับนะฮะ มีความเดิมแล้วก็มีความเก่าจากการใช้งานแล้วก็มีความใหม่จากการทำสะอาดความสะอาดของทางร้านนะครับ นะคานหน้าเดิมนะฮะผมถ่ายช้าๆให้ดูนะครับพวกรูกลมกลมนะครับเม็ดสปอตต่างๆหรือเม็ดอาร์คนะครับ นี่ฮะดูช็อคนะฮะดูช็อค คิว ซี marking ที่หัว หัวอ่าฝาเสาฝาค้ำฝาโปรงยังอยู่นะคือเสาเดิมนะฮะเสาค้ำฝาโปรงเดิมเลยนะฮะ ได้เดิมไปเลยแบบนี้เลยนะครับอืมนะฮะ แผงรังเครื่องก็ยังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีหลุดๆลุยๆไปบ้างบางส่วนนะครับ โดนน้ำฉีดน้ำอะไรนะฮะ เครื่องโอเคนะครับนี่ฮะช็อคต่างๆ คิว ซี marking ต่างๆ สีฟ้าสีชมพูนะฮะ นะตามท่อมีสีขาวช็อคต่างๆ เห็นไหมครับ นะเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ดูที่หัวเกียร์นะฮะยังมีบาร์โค้ดของอะไหล่อยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะดูดูดู เนี่ยฮะดูเห็นไหมฮะ พวงมาลัยเห็นไหมยืดออกมานะสีฟ้ายังแต้มอยู่เลยนะฮะ เอ บี เอส นะครับตัวนี้ สองจุดห้า GLX นะครับมี เอ บี เอส ด้วยนะครับนี่ช็อคสีฟ้านะฮะยังแต้มอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่ารถนี้นะฮะ ผมถ่ายดูละเอียดด้านหน้าจะมีพวกสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นรถราคาส่งให้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปจำหน่ายต่อได้เลยนะครับต่างจังหวัดนะครับ หรือจะซื้อใช้เองก็ราคานี้นะครับ คุยกันได้ นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ผมทำคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ เรียนเชิญครับนี้ คลิปคลิปถ่ายเครื่องเสียงมีนะฮะ ดูย้อนดูในช่องผมได้นะครับ นะฮะจ้าบเลยคันนี้ฮะสวยฮะหนึ่งสามเก้าพี่ นะทำให้ละเอียดในคลิปนี้ฮะเรียนเชิญครับผม